มานี่ลูก ไป หยุด มา มาพี่ลูกยายดิ ทำความสะอาดงัวนะครับ บ่ได้ อาบน้ำเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ น้องปลาดุกครับด้วยสถานะ ท้องเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งแยกเพศ ติดตามนะครับ สม โป้งเดียวติดนะครับ ระบบ การเลี้ยงการ ระบบสืบพันธุ์ดีนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่กับการเลี้ยง การที่เขาให้อาหาร ให้แบบใด ขึ้นเป็นสัตว์ชัดเจน ระบบสืบพันธุ์ แน่นอน มั่นใจได้ครับ การให้ว่า การให้อาหาร โดยที่บ่มียูเรีย เน้นอย่ามีบ่มียูเรีย มันสิเฮ็ดให้ระบบสืบพันธุ์ เขาดีนะครับ ล่ะเป็นสัตว์ที่ชัดเจนมาก โป้งเดียวครับ เอ็กซเรย์แปดสองห้า ทับหนึ่งแยกเพศ น้องปลาดุก คอเขาเป็นพารากอนครับ แม่เป็น ผมจำไม่ได้ครับ แต่ว่าปู สายของเขาเป็นพาสปอร์ตตองเจ็ด พาสปอร์ตเจ็ดเจ็ดเจ็ด ชื่อจริงของน้องปลาดุกนะครับ มิสโคมิสโคนา พันธุกรรมสุดยอดครับ นี่ลูก มาพี่ ปลาดุก มา เป็นงัวที่เชื่องครับ ถอยเรียกลูก ปดุครับเชื่องมาก งัวที่หูครับเอิ่นซื่อนี่แล่นเลย <laughs> เชื่อง รอตรวจท้องครับแต่ว่าผมว่า ผ่านแล้วนะครับ ท้องแน่นอน เดือนกว่าแล้วครับ แต่รอแค่ว่าสิตรวจท้องสิแต่ผมบ่ทันตรวจผมย่านไอ้ ไปกระทบกับลูก เพศฮดครับ มันขึ้นอยู่ที่การ อันนี้นะครับกินอาหาร พยายามพวกชาววัวทุกคนนะครับการเลี้ยง อาหารเราต้องนึ่ง อาหารให้มียูเรียให้ปลอดยูเรียแล้วก็ ระบบต่างๆนะครับ ระบบการฉีดบำรุง คาโตซาน แล้วก็ ผมก็ให้ไออาหารเสริมชนิดหนึ่งนะครับที่ บ่ เพิ่นก็บ่ได้ให้ค่าโฆษณานะครับแต่ว่าผมก็ แนะนำ พวกชาววัวนำกันนะครับ ซี เค Fosmic แน่นอนของเพิ่นอยู่ครับ ระบบ การเป็นสัตว์เขาชัดเจนมาก เป็นสัตว์สัตว์ชัดเจน สมง่ายสมติดง่าย ระบบสืบพันธุ์ดี และกระตุ้นการเจริญเติบโต กระตุ้นการ เจริญเติบโตนะครับ เฮ็ดให้ระเบิดโครงสร้าง ครับงัว มีภูมิต้านทานสูง ไข้ขาสั่นจังซี่บ่มีนะครับ แก้ได้ ดีของเขาอยู่ครับ อ๋อผมให้กินเป็นประจำนะครับแต่ผมเอา น้องปลาดุกมาตั้งแต่ปี ไอ้สิบสองเดือนครับปีหนึ่งพอดี ตอนนั้นมาน้องสิบสองเดือน หนึ่งปีนิดๆ แล้วผมจะเลี้ยงมันนะครับ แล้วผมก็จะให้ ซี เค ฟอร์ดมิกตลอดนะครับ ผสมใส่อาหารทุก ทุกครั้งนะครับครั้งละซ้อน ต่ออาหารหนึ่งคุ ซ่อนโต๊ะซ่อนสดแกงนี่นะครับ ให้รส ให้หลายดีหลายระเบิด โครงสร้างเขาจะมาดีนะครับสวย ปลาดุกมานี่ลูก ถอย อ่ะหยุด หยุดยืนสวยๆลูก น้องจะสวยนะครับเชื่อง เชื่องมาก ตัวจริงน้องจะสวยมากนะครับ น้องถ่ายรูปไม่เคยขึ้นถ่ายวิดีโอไม่เคยขึ้นหรอก ตัวจริงสวยใหญ่ หลังนะครับแขนหนึ่ง หลังของเขานะครับหนึ่งแขน กับหลัง หลัง หลังมาหลังกว้าง มาดีครับ เชิดนะลูก ยกสูง ยกขึ้นลูกเออ เชิดสูงสูง เชิดหน่อย ก้มไม่สวย ต้องเชิด เราสวยเราต้องเชิดเชิดขึ้นลูก เชิดขึ้นลูกสาว เชิดขึ้น แดงนะครับ ของปลาดุกแดงสับเลย กะ กินอาหาร สูตรอาหารนะครับผมก็จะเน้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลอดยูเรีย สามร้อยแปดสิบนะครับบรูนะราคาเพิ่น ผมก็ซื้อต่อจากเพิ่นนะครับ ไอ้ลูกน้ำ สติกเกอร์สีขาวนะครับ มันจะปลอดยูเรีย ก็ดีครับ งัวเป็นสัตว์ชัดเจนงัวทุกตัวนะครับในคอกผมลูกผสมโป้งเดียวครับ กินคือกันครับ ซี เค Ford มี ส่วนลูกผสมผม ก็สิบ่หนักนะครับผมจะให้กิน ซี เค สูตร สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะถูกลง กะ ผสมกับ ซี เค Ford มีนะครับมันก็จะเฮ็ดให้ งัวเฮา ลูกเบิด เป็นสัตว์ชัดเจน สมง่ายนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่นะครับ ลูกเบิด ก็ฝากไว้กดติดตามนะครับน้องปลาดุก น้องปลาดุก พันธุกรรมระดับโลกนะครับ สายพอสายเมียเขาจะเป็น วี แปด นะครับ งวดเท่า สายเมีย เป็น วี แปด ทั้งสายพ่อกับพาสปอร์ต ตองเจ็ด แต่พอเขาเป็นลูกพารากอน กะมาดีครับ กะ ฝากไว้นะครับติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ใน YouTube นะครับ YouTube ยังเปิด สร้างรายได้เพิ่นเลยครับ ฝากติดตามนะครับ ก็จะอัปเดตน้องปลาดุกให้เรื่อยๆนะครับช่วงนี้บ่มีคลิปลง เพราะว่าล่อจากผสมน้องมาได้เดือนกว่าผมบ่ลงคลิปนะครับล่อน้องติดก็คือนี่แต่ว่า ผมกับฟันธงว่าติดแล้วนะครับ น้องเดือนกว่าแล้วผมรอดแต่ อัลตราซาวด์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ